ส่วนไหนของประเทศไทย
呃，你你在泰国人，呃，你在泰国，你在你在哪儿？
啊，我我在国统嘛。
国统，国统，这是这是在哪里啊？不认识。
那个不同吗？
哦哦，นครปฐมนี่เอง中文字是什么？
中文国统吗？
国统，
佛佛。
佛佛
เร็วเร็วเร็ว
统是吗？是是这，
ดอกไม
是吧？
้
是是。
อ่ะอยากอยากถามอะไรเขาอีก
นี่ นี่น้องวะ
โอนพอขอดอกไม้หน่อย
อยากถามอะไรเขาอีก
แล้วแล้วคุณอยู่กับใครล่ะครับ
เออ你在你你在跟谁啊？你在泰国跟谁啊？
นี่น้องวะ
ขอดอกไม้หน่อย
我阿姨，我阿姨。
เขาบอกว่าเขาอยู่กับอาเขาเขาอยู่กับอาเขา
อาหล่อไหมอาสวยไหม
他他
<laughs> 我我阿姨三十岁了，我阿姨她有
เขาบอก
儿子了。
เขาบอกว่าอาเขาอะสามสิบแล้ว是男生或者女生啊
ตัด
有有有两个，一个女生，一个男生啊。
อ๋อมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงมีสองคน
หึ
เอาผู้หญิงดิ
เออผู้หญิงก็สวยเปล่า
สิบสามสิบยังแจ๋ว
ฮะ
你你的阿你的阿姨女生你的阿姨女生你漂亮吗
好不好看我也不知道啊。
<laughs> เขาเขาบอกว่าดีหรือดูดีหรือเปล่าเขาก็ยังไม่รู้เลย เออ
กูพูดได้คำเดียวเลยว่าไอ้หนีอย่างเดียวเลยกู
但是我恨你但是我恨你
บอกไอ้หนีทั้งเกมอะ
เขารู้บอกเขา
อยากรู้อะไรอีกอยากรู้อะไรอีกอยากรู้อะไรอีก
เขาแค่ปฏิเสธอะตัว
I love you I love you so much ปล่อย
เขาบอกว่าเขาก็บอกว่า我爱你啊ฉันรักเธออ่ะฉันรักเธออ่ะ
เอ้ย จะอะไรอ่าอ่าอ่าเลยพี่น้องวะพี่น้องวะซีซี
ดี
อยากลองถามอะไรอีกแล้วเดี๋ยวไปละอยากลองถามอะไรอีก
เอามันเป็นเพลงไงเพื่อนมึงว่ากูเหรอไอ้น้องนี่หว่ารุ่นน้องกูเนี่ย
หืม อยากถามอะไรอีกไหม
ไอ้ฮะ
อยากถามอะไรอีกไหม
哎哎，这这位兄弟的那个号好好像玩了玩玩了好久啊，是吧？
เหมือนกับว่าเล่นนานยังอ่ะ
ถามใครวะ
ถามแน่และแกแหละ
哎，这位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 ，
เจอไปอีกคนเนี้ยเขาถามคนเนี้ย
ราคาดาวะ
เออ
ใครวะใคร
มันถามไอ้อาม
ใคร
你问你问他玩很久吗是吧
是啊是啊，
เล่นนานยังอ่ะนายอ่ะ
ถามถามใครอ่ะ
ถามนายแหละเล่นนานยัง
ถามมึงนั่นแหละอ่ะ
โอ้สี่สิบกว่าปีอ่ะ
โห很久啊นะ
我知道了，他玩很久了。
很久玩了。